หลังที่สาม คือเสียบว่าลง เอาละ อุ้ยหอยเชอรี่ เดี๋ยวน้อยๆอยู่หน่อยนึง ของง่ายๆหน่อยเหรอพี่น้องฉันไม่เหยื่อใส่เดินไงเนาะมันจังบอลอนเร็ว เดี๋ยวใส่ดูก่อนนะคะ ตรงนี้นะจ๊ะกินข้าวอิ่มแล้วก็มา หุ่นกติกับตัวพูนเด้อติด ตัวนั้นดินแห้ง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาใส่เบ็ดนะคะพี่น้อง เอาเบ็ดคือปลดออกหยาดแต่อุ้ยขันปลดออกหยาดจังสีกันถือป้านอยู่ดีคักได้นี่ เดี๋ยวเอา ใส่เรือนใส่ก่อนนะคะ อีกจักหน่อยมาย่ามเบิ่งมันจะถือป้าบอ ใส่หมอ ขึ้นหรอ เดี๋ยวเอา ใส่เรือนใส่ก่อนนะคะ อีกจักหน่อยมาย่ามเบิ่งมันจะถือป้าบอ ใส่หมอ ขึ้นหรอ ถือปลาดุกใหญ่แค่ไหนเนาะ ปลาดุกตัวใหญ่ตัวใหญ่ พยายามเบ็ดต่อนะคะว่ามันจะ มีปลามากินเบ็ดเราไหม มาทางต่อนะจ้าพยายามเบ็ดต่อนะคะว่ามันจะ มีปลามากินเบ็ดเราไหม มาทางต่อนะจ้า อุ้ยหอยเชอรี่ เดี๋ยวน้อยๆอยู่หน่อยนึง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาใส่เบ็ดนะคะพี่น้อง เอาเบ็ดคือปลดออกหยาดแต่อุ้ยขันปลดออกหยาดจังสีกันถือป้านอยู่ดีคักได้นี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาใส่เบ็ดนะคะพี่น้อง เอาเบ็ดคือปลดออกหยาดแต่อุ้ยขันปลดออกหยาดจังสีกันถือป้านอยู่ดีคักได้นี่ของง่ายๆหน่อยเหรอพี่น้องฉันไม่เหยื่อใส่เดินไงเนาะมันจังบอลอนเร็ว เดี๋ยวใส่ดูก่อนนะคะ ตรงนี้นะจ๊ะกินข้าวอิ่มแล้วก็มา ปลาตัวใหญ่หรือตัวน้อยฮึ ดึงซื่อๆบ่สวบ แล้วพันกิน ของง่ายๆเลยเหรอพี่น้องกันมีเหยื่อใส่เดินใหญ่เนาะมันจังบ่หลอนเร็ว เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะคะ ตรงนี้นะจ๊ะกินข้าวอิ่มแล้วก็มา เดี๋ยวเอา ใส่เรือนใส่ก่อนนะคะ อีกจักหน่อยมายามเบิงมันจะถือป้าบอ ใส่หมองหา อุ้ยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่น้อยไงอยู่หน่อยนึง เห็นป้าได้หมดตัวละ เห็นป้าได้หมดตัวละ จ้า ไม่จังใจขอท่าบ่ทั้งนั้น มันหลอนหรอบ่ คือเสียบ่ลง ของง่ายๆเลยเหรอพี่น้องกันมีเหยื่อใส่เดินใหญ่เนาะมันจังบ่หลอนเร็ว เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะคะ ตรงนี้นะจ๊ะกินข้าวอิ่มแล้วก็มายาม เบ็ดต่อนะคะว่ามันจะ มีปลามากินเบ็ดเราไหม มาทางนี้ต่อเลยจ้า ปลาตัวใหญ่หรือตัวน้อยฮึ ดึงซื่อๆบ่สวบ แล้วพันกิน อุ้ยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่น้อยไงอยู่น้อยนึง ปลาตัวใหญ่หรือตัวน้อยฮึ ดึงซื่อๆบ่สวบ แล้วพันกิน จ้า เป็นจังไดปลาคอบ่ฮู้ มันหล่อนละบ่ จ้า เป็นจังไดปลาคอบ่ฮู้ มันหล่อนละบ่ เดี๋ยวเอา ใส่เรือนใส่ก่อนนะคะ อีกจักหน่อยมายามเบิ่งมันจะถือป้าบ่ ใส่หมอ จ้า เป็นจังไดปลาคอบ่ฮู้ มันหล่อนละบ่ ดึงดักขึ้นมาคือเก่า พยายามเบ็ดต่อนะคะว่ามันจะ มีปลามากินเบ็ดเราไหม มาถึงน้องสาวแล้วจ้า หลังที่สามปลาดึงนะ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาใส่เบ็ดนะคะพี่น้อง เอาเบ็ดคือปลดออกยากแท้อุ้ยขันปลดออกยากจังสี่กันถือป้านอยู่ดีคักได้นี่จ้า เป็นจังไดปลาคอบ่ฮู้ มันหล่อนละบ่ มันขึ้นหรอบ่ ดึง เดี๋ยวเอา ใส่เรือนใส่ก่อนนะคะ อีกจักหน่อยมายามเบิ่งมันจะถือป้าบ่ ใส่หมอ